เนี่ยมันผมรับได้ไงผมรับได้ถึงความจริงใจของของใหญ่ยนต์จูนนิ่งไงก็ทำให้ผมกลายเป็นแบบว่ามั่นใจไงก็ไม่คนอื่นเขาจะพูดยังไงผมก็ไม่แล้วแต่คุณพูดเถอะแต่ผมรับได้ผมรู้ได้ของผมอ่ะ
สมาชิก Honda Jazz ค่ะ เดินทางมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งเป็นรอบที่ สาม แล้วนะคะ และอีกเช่นเคยค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ ก็แวะมาตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์ค่ะ พร้อมกับการบำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์ค่ะ มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ตามระยะนะคะ แล้วก็พร้อมกับการเปลี่ยนไส้กรองเครื่องใหม่ค่ะ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ ก็เลือกใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของซันซอยค่ะ บำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์ด้วย วี ที วัน Super Treatment นะคะ ช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์ค่ะ ปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ค่ะ มีการตรวจเช็คคอยจุดระเบิดค่ะ หรือว่าคอยหัวเทียนนะคะ ก็พบอาการรั่วนะคะ ก็ทำการซ่อมบำรุงในส่วนนั้นๆค่ะ ก่อนที่จะประกอบเข้ากับระบบเครื่องยนต์นะคะ และนี่ก็เป็นขั้นตอนสำคัญนะคะ คือการฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์ค่ะ เพื่อบำรุงรักษาระบบเกียร์ให้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะ ระบบเกียร์สะอาดนะคะ ยืดอายุการใช้งาน เพราะการฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์ ระบบจะได้รับน้ำมันเกียร์ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ ถ้าเทียบกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์โดยทั่วไปแล้ว น้ำมันเกียร์ใหม่จะอยู่ในระบบเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ อย่าลืมว่าการเลือกใช้น้ำมันหล่อลื่นสำหรับเกียร์แต่ละรุ่นของรถยนต์ สิ่งที่ควรระวังก็คือต้องเลือกใช้น้ำมันเกียร์ให้ถูกประเภทนะคะ เพื่อที่ระบบเกียร์จะได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและไม่เกิดความเสียหายต่อระบบเกียร์ค่ะ บำรุงรักษาระบบเกียร์นะคะ ด้วยสารเคลือบเกียร์ออโต้ค่ะ ช่วยลดการสึกหรอของระบบเกียร์นะคะ แก้ปัญหาเกียร์กระตุก เกียร์ไม่เข้า เกียร์วืดค่ะ เติมน้ำยาล้างหัวฉีดเบนซินค่ะ เพื่อป้องกันการเกิดสนิมนะคะ ช่วยทำความสะอาดหัวฉีด ลดการอุดตันที่หัวฉีดค่ะ ขจัดคราบเขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้ สารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ ลดการสึกหรอของบ่าวาล์วนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับบ่าวาล์วค่ะ หม้อน้ำก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของรถยนต์นะคะ เราควรตรวจระดับน้ำทุกครั้งก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์ค่ะ หรืออย่างน้อยทุกๆหนึ่งสัปดาห์ก็ได้ค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ที่มีอายุเกิน ห้า ปีนะคะ อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งค่ะ เติมน้ำที่สะอาดนะคะ ห้ามเติมน้ำประปาลงไปเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าอาจก่อให้เกิดสนิมได้นะคะ ตรวจดูรอยรั่วนะคะ ตามจุดต่างๆค่ะ เช่น ท่อยางหม้อน้ำ รังผึ้งปั๊มน้ำนะคะ หากพบรอยรั่วซึมควรทำการซ่อมทันทีค่ะ ควรถ่ายน้ำในหม้อน้ำทิ้งทุกๆ สี่ถึงหก เดือนนะคะ หรือเมื่อเห็นว่าน้ำในหม้อน้ำเริ่มสกปรกมากแล้วนะคะ อย่างเช่นมีสนิมมีคราบน้ำมันนะคะ ก็ควรควรเติมน้ำยาคูลแลนต์เพื่อช่วยลดเม็ดฟองอากาศที่เข้าไปในเครื่องยนต์นะคะ รวมทั้งลดตะกันที่เกิดกับน้ำค่ะ โดยเติมน้ำยาตามปริมาณนะคะ
ครับท่านสมาชิกนะครับที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ตอนนี้เรามา บนรถนะครับ มาสัมภาษณ์เจ้าของรถ ซึ่งจริง ๆ แล้วต้องบอกว่ารถคันนี้นี่เป็น เป็น เอฟ ซี อาจารย์ใหญ่เป็นลูกค้าประจำนะครับนำรถกลับมาทำรอบนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่นะครับเนี่ย
สามครับ
รอบที่สามนะครับ เดี๋ยวเราจะเท้าความกลับไปรอบแรก ๆ เลยนะครับอ่ะตอนนี้เราทดสอบว่าวันนี้มานะครับ ก็มาดูแลของเหลว
ครับ
นะครับ ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเจ้าของรถก่อนนะครับ สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตขอชื่อนิดนึงครับ
วุฒิพันธ์ครับอ้วนครับ
เฮียอ้วนนะครับเฮีย
อยู่สมุทรสาครครับ
เฮียม้วนสมุทรสาครนะครับ มา ครั้งแรกเนี่ยมาเนี่ยรถเนี่ยคันนี้เนี่ยมีอาการเป็นยังไงครับ
ก็มันมีอาการเรื่องเกียร์เกียร์ขับมีปัญหาเพราะว่าลูกชายอ่ะไป ไปชนมาแล้วก็เขาก็เปลี่ยนเกียร์ให้อ่ะ
อ๋อครับผม
พอเปลี่ยนเกียร์ให้มันเป็นเกียร์เก่า ก็เลยขับแล้วรู้สึกไม่มั่นใจก็เลย เปิดใน YouTube ดูก็เจออาจารย์ใหญ่ก็เลย มาที่นี่เลยคานมาแปดสิบ
มา มาแปดสิบ
คานมาเรื่อยๆครับ
นะครับ ค่อยๆขับมา คือไปกว่านั้นไม่ได้แล้ว
ครับก็ตื่นมาตีตีตีสามออกจากบ้านตีสี่ก็มารอเลยเจ็ดโมงกว่า
ครับ อ๋อครับผมนะครับ วันนั้นก็ จัดการดูแลในเรื่องของระบบเกียร์นะครับ
ใช่ครับ
ก็ทำฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็ใส่สารเสริมประสิทธิภาพเข้าไป
ครับ
นะครับ ช่างแนะนำว่ายังไงบ้างนะฮะ
ก็พอทำเสร็จแล้วก็บอกว่าค่อยๆขับนะเฮีย
ครับ ครับ
ผมก็เลยค่อยๆขับร้อยแปดสิบกับสมุทรสาคร
ครับ จาก จากแปดสิบ ขากลับไปร้อยแปดสิบเลย
ไปลองเลย
แล้วเกียร์มันไม่มีปัญหาไม่เสียหาย
ไม่มีเลยครับลูดซ้ายออกตลอดบางบัวทองทะลุกลับบ้านเลย
ปกติเลย
ปกติเลย
นะครับ นั่นคือรอบแรก
รอบแรก
ระยะเวลาจาก จากตรงนี้ไปเนี่ยกี่เดือนกี่ปีนะครับ
ก็ตามที่ว่าอ่าคือมาให้มาเป็นสี่หมื่นโลอะไรเนี่ยฮะ
อ่าครับผม
สองหมื่นโลหรือสี่หมื่นโลจำไม่ได้ก็ครั้งที่สอง
สี่หมื่นโล ครับ
ก็มาเปลี่ยนถ่ายของเหลวอีก
มาเปลี่ยนถ่ายของเหลวอีก
แล้วก็มาเข้าดูว่าอะไรที่สมควรจะเปลี่ยนมั่ง
ครับ
ก็กลับไป แล้วมาครั้งนี้ก็คือมีควันขาวก็เลยไม่เข้าใจว่ามันเกิดจากอะไรก็เลยมาให้พี่ดู
ครับ
พี่บอกว่าโอเคมันไม่เป็นปัญหาก็เลย เปลี่ยนของเหลวอีกวันนี้
เปลี่ยนของเหลวอีกนะครับ แล้วก็ตรวจสอบในสภาพของระบบเครื่องยนต์
ครับ
วันนี้ดูแลทั้งเซตเลยนะครับ ตั้งแต่หม้อน้ำ
อ๋อครับ
นะครับ ดูหม้อน้ำดูน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ ระบบเบรกนะครับ วันนี้ก็ set up เรียบร้อยสายพานหน้าเครื่อง
อ๋อครับ
นะครับ ตอนนี้ก็การขับขี่ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็นุ่มครับแล้วว่าลื่นไหลดีแล้วก็นี่ก็บอกว่าให้ช่วยลงเป็นประวัติไว้ด้วยเวลามาอีกครั้งจะได้ทำต่อเนื่องไป
ครับ ได้ครับก็
เพราะอยากจะใช้ยาวๆครับยาว
ครับ รอบเห็นกระซิบผมบอกว่าอีกสี่ปีไหวไหมคันนี้
ๆอ๋อก็คิดว่าคือเราชอบรถสไตล์นี้มัน
<laughs> คล่องตัว
ท่องตัวเชื่อไหมว่ารถคันนี้ เคยเห็นถังน้ำมันสองร้อยลิตรที่เราสั่งใส่น้ำมันกันไหมสองร้อยลิตร
อ่า ครับครับ
เชื่อไหมว่าคันนี้ใส่ได้กี่ใบสองใบนะน้ำมันอ่ะถังน้ำมันอ่ะ
ถังสองร้อยลิตรเนี่ยนะครับ
อ่าแล้วก็
โอ้โห
ทุกฝาฝาสองฝาที่ปิดฝาจระบีเนี่ย
อ่าครับ
สองร้อยฝา มันก็วิ่งของมันได้ไอ้เราแจ๊สเลยชอบ
นะครับคือ เป็นอเนกประสงค์
อเนกประสงค์อ่ะ ครับ
นะครับเครื่องยนต์สมบูรณ์ระบบเกียร์สมบูรณ์เดินทางสบายใช้งาน คล่อง
แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่ารถคันนี้ทำไมมันดูลื่นไปหมดขับอะไรมันลื่นไปหมดเลยเนี่ย
เนี่ยแหละครับสำคัญที่สุดก็คือการดูแลนี่แหละครับ นะครับรถบางท่านนะครับก็ดูแลอาจจะไม่ได้ดีเท่าคันนี้
ครับ
ปัญหาเลยเกิดขึ้นนะครับเลยแก้ปัญหาค่อนข้างยาก นะครับอย่างอของเฮียอ้วนนะครับเดินทางเข้ามามาดูแลมาตรวจสอบนะครับ อย่างสม่ำเสมอต้องบอกว่าอย่างสม่ำเสมอ
ครับครับ
นะครับเพราะว่ามีมีใบตัวนี้นะครับยืนยันด้วย
ครับใช่ครับครับ
นะครับนี่นะฮะผลิตภัณฑ์นะครับน้ำมันเครื่องนะครับซันซอยนะครับที่มาเปลี่ยนของเหลวที่นี่
ครับ
นะครับวันนี้มาแล้วติดตาม YouTube
ครับ
นะครับไปเจอทริปเที่ยวตาคี
เออไปตลาดบนตลาดล่าง
<laughs> นะครับ
แล้วก็ไปหาของทานแล้วก็ขับ ไอ้ ไอ้สกายแลบกลับมา
สกายแลบ นะครับ
ก็ประทับใจดีครับ
นะครับรถมาจอด
ใช่ครับ
ที่อู่ดูแล
ครับ
นะครับก็ ไป walk
ใช่พาแฟนไปไปช็อปไปกิน
<laughs> นะครับ ไปเดิน ไปช็อปไปกินนะครับในตาคีก็ยังมีอีกหลายร้านยังไงเดี๋ยวจะให้ทาง
ครับครับ
ทีมสื่อนะครับลงข้อมูลการเที่ยวการกินในตาคีด้วยก็ได้ มาทำรถแล้วก็จะมีแหล่งกินแหล่งเที่ยว
ดีครับ
นะครับได้นมัสการ พระนะครับเกจิที่อยู่ในตาคีด้วย
ครับ ครับ
นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเฮียอ้วนมากนะครับที่
ครับครับครับ
นำรถมาให้ใหญ่ยนต์จูนนิ่งดูแล
ครับเดี๋ยวจะแวะขากลับไปแวะหลวงพ่อเดิมหน่อย
นะครับ นะครับก็เดี๋ยวได้เวลาแล้วนะครับ
ครับครับ
ครับผมก็ฝากนะครับสำหรับท่านสมาชิกที่ตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเพื่อส่งต่อข้อมูลให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับในการดูแลรถไม่ว่าเป็นระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์นะครับหรือระบบช่วงล่างต่างๆนะครับเพื่อ อทำการแก้ไขนะครับเพื่อใช้งานต่อไปยาวๆนั่นเองนะครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับพร้อมส่ง Honda Jazz และเฮียอ้วนนะครับกับสมุทรสาคร
ครับ ครับผมครับ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ